จริงไหมครับ ปราสาทฮิเมจิเนี่ยก็มีตำนานสยองขวัญที่เล่ากันมายาวนานกว่า 400 ปีแล้ว ปราสาทที่สวยงามแห่งนี้นะฮะได้ชื่อว่าปราสาทนกกระเรียนขาว เพราะกำแพงสีขาวและโครงสร้างที่มองดูเหมือนนกกระเรียนกำลังกางปีกบิน สวยงามมากจนได้เป็นมรดกโลกเลยครับ ที่เจ๋งมากนะทุกคนก็คือปราสาทนี้มีทางเดินที่ซับซ้อนแบบเขาวงกตเขาออกแบบมานะเพื่อให้ศัตรูที่บุกรุกเข้ามาหลงทาง ขนาดว่านักท่องเที่ยวทุกวันนี้ยังหลงทางได้เลยนะ ถ้าไม่ดูป้ายบอกทางไปด้วย แต่รู้ไหมภายใต้ความงดงามนี้มีเรื่องผีที่น่ากลัวมากๆด้วยนะ เรื่องที่ดังที่สุดก็คือตำนานของโอคิกุ สาวน้อยที่มีหน้าที่ดูแลจานทองคำล้ำค่า 10 ใบ ตำนานเล่าว่านะครับ วันหนึ่งจานหายไป1ใบ และเมื่อหาไม่เจอเธอก็เลยถูกทำโทษด้วยการโยนลงบ่อน้ำในปราสาท บ่อนี้มีอยู่จริงๆในปราสาทนะ เรียกว่าบ่อโอคิกุ ตามชื่อของเธอเลย ชาวบ้านแถวนี้นะครับเล่ากันว่าในคืนเดือนมืด จะได้ยินเสียงผู้หญิงกำลังนับจานไปเรื่อยๆ จนถึง 9 แล้วกรีดร้อง น่ากลัวมากๆเลยอ่ะ อีกที่หนึ่งในปราสาทนะครับที่น่ากลัวมากๆก็คือลานกว้าง ที่ซามูไรเคยทำพิธีสละตัวเองเพื่อเกียรติยศ มีพนักงานในปราสาทหลายคนนะครับเล่าว่าพวกเขาเนี่ยเคยได้ยินเสียงแปลกๆ แล้วก็เห็นเงาประหลาดบนกำแพงในบริเวณนี้ โดยเฉพาะในคืนที่มีพายุฝนหนักๆ ทุกคนถ้าอยากไปเที่ยวปราสาทนี้นะลองไปช่วงเย็นๆก่อนปราสาทปิดดูนะครับ ตอนนั้นแสงพระอาทิตย์จะทำให้กำแพงสีขาวกลายเป็นสีส้มแดง สวยงามและดูลึกลับมากๆเลย